พบกับไม้หน้าสามของจริงของแท้ครับ อาจารย์บวร ยสุนทรครับ
ผมเพิ่งมาจากศาลรัฐธรรมนูญนะครับ แต่ก่อนที่จะไปที่รายละเอียดนั้น ผมอยากจะให้คุณอุโคราชนะครับ ได้มาพูดคุยข่าวที่น่าสนใจอีกข่าวหนึ่งก่อนครับ
ค่ะก็กราบสวัสดีพี่น้องนะคะ กองทัพธรรมทุกท่าน เพื่อนๆที่ร่วมต่อสู้กันมาหวังว่าจะคุ้นเคยกันหน้าอุโคราชนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาประชาสัมพันธ์บอกว่า จังหวัดนครราชสีมาของเราเป็นเมืองหน้าด่านอีสานใช่ไหมคะเราเป็นลูกหลานย่าโมใช่ไหมคะ เราโดนผู้ว่าราชการจังหวัด ดร.วินัยบัวประดิษฐ์จัดงานวันเกิดในหอเปรมสุรานนท์หอประชุมเปรมนะคะท่าน จัดงานวันเกิดไม่พอให้ทักษิณสกายมาท่านคิดว่ามันถูกต้องไหม นั่นคือศูนย์ราชการสร้างด้วยเงินภาษีประชาชนทำไมอนักโทษมาสกายเข้ามาคุยแล้วคุณจัดงานในสถานที่ราชการได้ยังไงใช่ไหมคุณมีตังค์คุณก็ไปปิดภัตตาคารสิใช่ไหมคะ ทำไมคุณต้องมาทำอย่างนี้ลบหลู่คนโคราชมากเราทนไม่ได้วันนี้จะมาประชาสัมพันธ์บอกว่าวันที่8นี้คนโคราชจะไปไหนนะ ดิฉันมาเชิญผู้กองปูเข็มไปปักธงนะคะเป็นจังหวัดที่7นะคะ จังหวัดที่7ของประเทศไทยโคราชเป็นเมืองทหารต้องให้ทหารไปปักธงแล้วคนโคราชของเรานะคะ ร่วมรบกับผู้กองปูเข็มตั้งกองทัพนิรนาม แล้วก็นักรบนิรนามผู้กองปูเข็มจะเชิญท่านบวรไปให้ความรู้กับเราด้วยนะคะค่ะมีทหารไปเยอะๆประชาชนอุ่นใจไม่ใช่ทหารหันหลังให้ประชาชนใช่ไหมพี่น้อง ขอบคุณมากค่ะและเจอกันวันที่8หน้าศาลากลางจังหวัดเวลา3 โมงนะคะคนโคราชทุกคนนะคะหน้าศาลากลางจังหวัด เราจะจัดงานให้ผู้ว่าดูว่าเราคนโคราชไม่ยอมแพ้คุณขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับคุณอุครับ วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับในเรื่องที่ สำคัญ พ่อแม่พี่น้องครับ รัฐสภาเหล่านี้ในช่วงนี้กำลังพิจารณาเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยที่มาของสวเนี่ย เฉพาะ การพิจารณาในวาระที่สองนี้ ปาไป8 วันแล้วนะครับยังไม่ถึงไหนเลยและเราจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันคากระสังไปเรื่อยๆเหรอครับ ผมจึงทำการศึกษาเรื่องนี้แล้วผมได้พูดบนเวทีนี้มาแล้วนะครับเมื่อ วันที่ผ่านมานะวันจันทร์มั้งครับวันจันทร์ผมได้เคยพูดแล้วว่าผมจะไปเขียนคำร้องถึงศาลรัฐธรรมนูญ ในประเด็นว่าด้วยที่มาของสว ตามการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างไรนะครับและวันนี้เองนะครับผมและคณะรวม9คนได้ไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยที่มาของสวนั้นเป็นการกระทำผิด เป็นการกระทำผิดในแง่ที่ว่าเป็นการเปลี่ยนรูปของรัฐโดยชัดแจ้ง คำว่ารูปของรัฐคืออะไรครับ เราต้องมาเริ่มจากคำว่ารัฐก่อนว่ารัฐคืออะไร รัฐตามความหมายในทางสากลที่สหประชาชาติยอมรับเขาบอกว่ามีอยู่4อย่าง 1คือประชากร 2จะต้องมี1คือประชากร2ต้องมีดินแดน3ต้องมีรัฐบาลและ4ต้องมีอธิปไตย การที่เราบอกว่าเราเป็นรัฐรัฐหนึ่งเนี่ยและถ้าไม่มีประชากรเลยเนี่ยเขาบอกเป็นไปไม่ได้ไม่ถือว่าเป็นรัฐ มีประชากรแต่ไม่มีดินแดนที่ชัดเจนผืนดินผืนน้ำผืนอากาศไม่แน่นอนเป็นรัฐไม่ได้ เมื่อมีทั้งประชากรมีทั้งดินแดนแล้วไม่มีรัฐบาลก็เป็นรัฐไม่ได้ และต่อให้มี3อย่างนี้ก็เป็นรัฐไม่ได้ต้องมีอธิปไตยเหนือดินแดนนั้นเรียกว่าเป็นรัฐโดยสมบูรณ์ครับ ถ้ามีแค่3อย่างมีประชากรมีดินแดน และมีรัฐบาลแต่ไม่มีอธิปไตยเขาเรียกว่าเป็นประเทศอาณานิคมคือถูกปกครองโดยคนอื่นตัวเองมีรัฐบาลมีอะไรอย่างแต่ไม่มีอธิปไตยยังเรียกว่าประเทศอาณานิคม แต่สำหรับไทยเรานั้นเรามีทั้ง4องค์ประกอบครบถ้วน ก็คือมีอำนาจอธิปไตยด้วยเพราะฉะนั้นรัฐ หรือความเป็นประเทศไทยจึงมีความสมบูรณ์ในฐานะความเป็นรัฐอิสระ เรามาดูในรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา1บอกว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรเดียวแบ่งแยกไม่ได้ ความหมายนี่คือดินแดน เราเป็นรัฐเดียวนะครับไม่ได้มีหลายๆรัฐ ถ้ามีหลายๆรัฐเขาก็จะเรียกสหพันธรัฐบ้างสหรัฐบ้างนะครับอย่างบางประเทศที่มีหลายๆรัฐแต่ประเทศไทยมีรัฐเดียวไม่ได้แบ่งแยกออกไปเป็นหนึ่งเดียวเป็นราชอาณาจักรเดียว และในมาตราที่2 3ของรัฐธรรมนูญนะครับบอกว่า เรามีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและมาตรา3บอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ทรงใช้ ทางรัฐสภา รัฐบาลและศาล นั่นก็แปลว่าเรามีทั้งดินแดนตามมาตรา1เรามีทั้งประชากร เรามีทั้งรัฐบาลและมีทั้งอธิปไตยในสามมาตรานี้บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ความเป็นรัฐของไทย ทำไมผมถึงต้องพูดเรื่องนี้ เพราะมันจะเกี่ยวข้องกับคำฟ้องที่ผมได้ยื่น เมื่อเราสมบูรณ์ ตามนี้ มาดูมาตรา3ที่บอกว่าเรามีอำนาจอธิปไตยและพระมหากษัตริย์ทรงใช้ทางรัฐสภานั่นก็แปลว่ารัฐสภาเป็นส่วนหนึ่งของรัฐใช่ไหมครับ เมื่อรัฐสภาเป็นส่วนหนึ่งของรัฐ การที่คุณจะเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของรัฐสภาหรือโครงสร้างรัฐถือเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปของรัฐด้วยใช่ไหมครับ เรามาดูการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามร่างที่ มีผู้เสนอนะครับผมจะไม่เอ่ยชื่อเขา ก็ประกอบด้วยบุคคลทั้งหมด308คนที่เป็นสมาชิกเป็นสสและสวรวมกัน และมีอีกคนก็คือประธานรัฐสภาเป็นผู้รับ เอาร่างนี้มาพิจารณารวมแล้วผู้ที่ถูกผมร้องมีทั้งหมด309คนครับ มาจากทุกพรรคที่ไม่ได้ที่เป็นพรรครัฐบาลและพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งหากกระทำผิดจริงคนเหล่านี้ต้องได้รับผลจากการกระทำด้วย ในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยที่มาของสวนั้น ไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของรัฐสภา กล่าวคือในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่ารัฐสภาประกอบด้วยสสและสว อีกมาตราบอกว่าสวประกอบด้วยสวเลือกตั้งและสวสรรหา นั่นก็แปลว่าสวสรรหาหากเอาสวสรรหาออกไป เท่ากับทำให้โครงสร้างของ รัฐสภาเสียไปด้วยใช่ไหมครับ คือการเปลี่ยนแปลงรูปของรัฐโดยชัดแจ้ง คุณจะตัดออกไปโดย เฉยๆไม่ได้มันต้องมีกระบวนการที่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ กระบวนการที่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญหากมีความจำเป็นต้องไปเปลี่ยนแปลงรูปแบบรัฐเขาให้เริ่มที่คณะรัฐมนตรี เสนอ การแก้ไข แล้วทำการลงประชามติก่อน เพราะการเปลี่ยนแปลงรูปรัฐนั้นเป็นเรื่องสำคัญยิ่งเขาจึงให้เป็นเรื่องการแก้ไขยาก การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นมันมีมาตราที่แก้ไขได้ง่ายๆกับมาตราที่แก้ไขโดยยากคือง่ายๆก็คือเป็นเรื่องทั่วๆไปแต่โดยยากนั้นจะเป็นเรื่องที่เป็นสำคัญจะต้องเริ่มจากการทำประชามติเสมอ ดังนั้นในมาตรา 291 วงเล็บ 1 วรรค 2 จึงบอกว่าการเปลี่ยนแปลงรูปของรัฐ จะกระทำไม่ได้ ไม่สามารถจะเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบรัฐเข้าไปในรัฐสภาได้คือห้ามเสนอว่างั้นเถอะ แล้วคณะบุคคลกลุ่มนี้เสนอได้ยังไงครับสสและสวกลุ่มหนึ่ง308 คน ยกร่างและเสนอต่อประธานรัฐสภา แล้วประธานรัฐสภา ไปรับเอาเรื่องนี้บรรจุเข้าไปในที่ประชุมซึ่งก็เป็นการกระทำผิดด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นทั้งหมด309จึงเป็นผู้ที่ร่วมกระทำผิดโดยเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ไม่อาจจะเสนอได้ตามรัฐธรรมนูญครับ เมื่อเสนอไม่ได้เกิดอะไรขึ้น เมื่อเสนอไม่ได้ก็แปลว่า พิจารณาไม่ได้ไม่ใช่พิจารณา ว่าสวสรรหามีความจำเป็นดีหรือไม่ดีไม่จำเป็นไม่ต้องพิจารณาเขาไม่ให้เสนอคุณเสนอไม่ได้เพราะฉะนั้นออกมาก็ต้องโยนทิ้งใส่ตะกร้าทิ้งถังขยะไปเลยเพราะฉะนั้นการรับเอาเข้ามาพิจารณาจึงกระทำไม่ได้เป็นความผิด ถามว่าความผิดอันนี้ร้ายแรงไหม เรามาดูสิครับ การที่คุณจะใช้อำนาจที่คุณไม่มีในรัฐธรรมนูญนั้นไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของรัฐ หรือใช้การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เขาไม่ได้ให้อำนาจไว้ถือเป็นความผิดร้ายแรงเพราะเท่ากับว่าหากยอมให้คนเหล่านี้กระทำได้ต่อไปเขาก็จะแก้โครงสร้างอื่นได้เช่นเดียวกัน เช่น เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของศาล ยุบศาลปกครอง ยกเลิกรัฐธรรมนูญมาตรานี้ถึงเท่านี้ทำให้ศาลปกครองหายไปเลย หากไม่มีมาตรการในการที่จะปกป้ององค์กรอิสระหรือ โครงสร้างที่เป็นหลักของชาติเช่นโครงสร้างที่เป็นรัฐสภา รัฐบาลและศาลตามมาตรา 3 แล้ว อนาคตก็คือ ผู้ที่มีเสียงข้างในรัฐสภาจะแก้อะไรก็ได้ เท่ากับเป็นการสถาปนารัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นมาเองใช่ไหมครับ เท่ากับคุณมีอำนาจที่ รัฐธรรมนูญไม่ได้ให้มาทำการแก้ไขโครงสร้างเท่ากับ การสถาปนารัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นมาใหม่ ในแต่ละข้อแต่ละหมวด และสุดท้ายมันก็คือสามารถทำไปได้ทั้งฉบับคุณทำได้ข้อหนึ่งก็คือทำได้ทั้งหมวดคุณได้ทำได้ทั้งหมวดก็คือทำได้ทั้งฉบับนั่นเองเพราะฉะนั้นจึงเป็นความผิดตามมาตรา 68 ครับ คือเป็นการได้มาซึ่งอำนาจ โดยที่รัฐธรรมนูญไม่ได้ ให้อำนาจนั้นไว้ ในวันนี้นะครับผมก็เลยไปร้อง เพื่อขอให้ศาลวินิจฉัย รับเรื่องนี้ไว้วินิจฉัย หากเห็นด้วย ก็ขอให้ยุติการกระทำเพราะฉะนั้นสภาไม่รู้จะประชุมไปอีกกี่สิบวันหากไม่มีการ หาทางออก ทางออกไม่ใช่ไปแก้ ให้เขาไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่แต่ทางออกคือเมื่อเขาทำผิดเขาต้องหยุด ความผิดต้องหยุด มันไม่ใช่ว่าสวสรรหาดีหรือไม่ดีไม่ใช่ประเด็นนั้นประเด็นคือคุณไม่มีสิทธิ์จะเสนอ คุณต้องไปเริ่มจากการทำประชามติก่อนเพราะนี่เป็นเรื่องของโครงสร้างหลักของประเทศ หากศาลวินิจฉัยตามนี้เราก็ไปที่ข้อ2เราก็จะต้องขอให้มีการ ทำลงโทษ การลงโทษ ตามมาตรา 68 มีการบัญญัติไว้ว่า ศาลอาจยุบพรรคที่กระทำผิด อาจจะนะครับแล้วแต่คำวินิจฉัยของศาลท่านเห็นว่าสมควรหรือไม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้จำกัดสิทธิ์ที่เราจะไปไล่เบี้ยเอาผิดทางอาญาต่อไป ทั้ง309คนมีความผิดทางอาญาด้วยที่เราสามารถจะไปไล่เบี้ยได้หากศาลเห็นด้วยกับคำร้องของเรา และข้อสุดท้ายผมได้ขอให้มีการไต่สวนฉุกเฉินเพื่อให้มีการ ยุติให้สภายุติการกระทำไว้ก่อนจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย ซึ่งจะทำให้สภา หากเห็นด้วยนะครับสภาก็จะได้ไปทำเรื่องอื่นที่เป็นประโยชน์กว่านี้ ไม่ต้องมาเสียเวลาทำในสิ่งที่คุณไม่มีอำนาจไม่มีสิทธิ์ที่จะทำฝ่ายค้านก็ได้แต่ค้านเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไง แต่เมื่อมีจุดนี้แล้วมันก็จะเป็นเครื่องมือ เพราะฉะนั้นผมต้องขอขอบคุณ พวกเราทุกคนครับ ที่เป็นกำลังใจ ผมมาพูดบนเวทีนี้ว่าจะต้องทำผมก็ต้องกลับไปทำ เราก็ต้องเร่งศึกษาและค้นคว้า หากไม่มีคนคอยให้กำลังใจหรือคอยกระตุ้นให้เราทำ เราก็คงเฉยแฉะเฉยชาไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นขอขอบคุณพวกเราและถือว่านี่เป็นผลงานร่วมกันของกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณครับสวัสดี